สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมวันนี้ก็พบทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีมังกรในเดือน เมษายนพ.ศ. 2566 นะครับผม ก็3ใบวันนี้ผมจะทำนาย3ใบโดยการที่ทำนายพื้นดวงชะตา รวมไปใน3ใบนี้เลยก็คือทำนายพร้อมกับการเปิดอดีตปัจจุบันอนาคตเลยนะครับผมก็3ใบเท่านั้นวันนี้แบบรวบรัดนะครับผมแล้วก็พื้นดวงก็จะไม่พูดก่อนนะครับผมก็3ใบพร้อมกันในการทำนายพื้นดวงไปด้วยเพื่อความรวดเร็วและสะดวก ก็ไพ่ใบนี้ครับไพ่ใบนี้ตอบถึง อดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานก่อนที่จะถึงเดือนเมษายนนะครับผมอาจจะสัก3เดือน5เดือนก่อนก็คือไม่มีประมาณนะครับผมก็คือประมาณนั่นแหละก่อนเดือนเมษาไพ่นี้ได้ Hierophant ถามว่ามันตอบอะไรได้บ้าง Hierophant เป็นไพ่ที่ ค่อนข้างที่จะ ผมจะบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยราศีมังกรเนี่ยก่อนถึงเดือนเมษาเนี่ยสัก 3-5 เดือนผมจะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีนะในเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม คุณราศีมังกรทั้งหลายเนี่ย อาจจะเป็นผู้ใหญ่เองก็ได้ที่สนับสนุนส่งเสริมให้ลูกน้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของ เขาเรียกว่า มากประสบการณ์มากความรู้เป็นคนที่ทำให้ มีหลายคน คนอื่นหลายๆคนและ คนที่มีความรู้ความสามารถมากมายอาจจะต้องมาปรึกษาอาจารย์อย่างราศีมังกรหรือคนที่มีความเชี่ยวชาญอย่างราศีมังกรก็เป็นได้นี่คือโดยรวมโดยสังเขปแต่บางคนเนี่ยราศีมังกรถ้าเราถามว่าทำนายอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าราศีมังกรอาจจะ เป็นคนที่ไปขอความปรึกษาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แบบนี้ที่เป็นสังฆราชแบบนี้ก็ได้เพราะว่าราศีมังกรอาจจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ที่ประมาณ 3-5 เดือนก่อนโดยประมาณอาจจะมีผู้ใหญ่แบบนี้ที่เป็นสังฆราชแบบนี้ผมเปรียบเทียบว่าตัวแทนสังฆราชนะคือคนที่มีความรู้เยอะผู้ใหญ่ที่มีพลังอำนาจสูงผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพสูงที่คอยช่วยเหลือคุณได้คอยดูแลคุณอยู่คอยช่วยเหลือคุณอยู่คอยสนับสนุนอุปถัมภ์คุณอยู่ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่คนนี้คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยและถามว่าถ้าแสดงถึงศักยภาพการเงินฐานะการเงินคุณเป็นอย่างไรผมจะบอกว่าแม้มันจะไม่ได้หวือหวาได้ทีละสิบไม่ผมไม่พูดจำนวนเงินนะไม่ได้แบบว่าหวือหวาแบบมากๆอ่ะแบบว่าคุณได้ทีเยอะๆงานหนักๆอะไรเยอะๆถึงแม้งานคุณจะ ยากหรือหนักสักเพียงใดแต่ว่า เงินที่คุณได้คุณได้เรื่อยๆคุณได้แบบยังไงคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนหรือขัดสนเรื่องการเงินใดๆคุณก็ยังมีเงินเข้ามาพร้อมกับความเก่งกาจเพราะว่าสังฆราชองค์เนี้ยเห็นว่ามีปุโรหิต2คน มาขอความช่วยเหลือตลอดก็แสดงว่าคนเก่งเนี่ย สภาวะแวดล้อมในตัวคุณกับราศีมังกรของคุณเนี่ย ที่ส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกคนนะ ราศีมังกรส่วนใหญ่เนี่ยจะล้อมรอบด้วยคนเก่ง นะที่ผ่านๆมาช่วง5เดือนเนี่ย ก็ประมาณโดยประมาณเนี่ยจะล้อมรอบด้วยคนเก่งแสดงว่าช่วงที่ผ่านๆมานี้คุณมีแต่คนเก่งมีคนที่ช่วยเหลือคุณได้โดยเฉพาะผู้ใหญ่มักจะเป็นผู้ใหญ่เพราะว่านี้หมายถึงผู้ใหญ่ และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เป็นลักษณะผู้ใหญ่ที่มีอำนาจสูงกว่าคุณหรือเจ้านายประธานหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจสูงสักกว่าคุณหรือแม้กระทั่งพระสงฆ์หรือเทพเจ้าหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มักจะได้ผลดี นะครับผม ละไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรอีก ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงดวงชะตาพื้นดวงของราศีมังกรเนี่ย ดวงชะตาพื้นดวงของราศีมังกรราศีมังกรเป็นราศีที่ ค่อนข้างจะเคร่งครัดในกฎระเบียบเนียบแล้วก็เป็นราศีที่เก่งกาจมีความสามารถสูงนี่ผมพูดไปเมื่อกี้เพราะว่า เขาเรียกว่า สังฆราชองค์นี้มีความสามารถที่สูงมากไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือคิดอะไรคุณจะต้องเป็นระบบระเบียบแบบแผนผิดพลาดตกหล่นไปแม้แต่นิดเดียวนี่ยาก เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถสูงเพราะว่าทำอะไรเนี่ยคุณจะมีระบบแบบแผนการจัดการอะไรต่างๆที่ดีอย่างเช่นว่าคุณเปิดภัตตาคารร้านอาหารแต่เจ้าอื่นก็เปิดเหมือนกันเจ้าอื่นก็เปิดเหมือนกัน ที่เหลือที่อื่นเนี่ยอาจจะเปิดแบบไม่มีระบบระเบียบแบบแผนทำให้ขายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถึงต่อให้ขายได้ดีแต่ว่าก็ เจ๊งเร็วก็เพราะว่าเขาไม่มีการวางระบบที่ดีพอ หรือไม่สมัยใหม่พอไม่ทันสมัยพอมีอะไรบางแต่ราศีมังกรนี่วางระเบียบทุกกระเบียดนิ้ว วางการบริหารจัดการอะไรต่างๆที่ดีพอจึงให้เวลาการทำระบบออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าการวางระบบก็ได้ทำให้วางออกมาได้ดีเวลามีลูกค้าเข้ามาทีเยอะๆคุณสามารถจัดการอะไรได้หมด เพราะเป็นคนที่หัวดีหัวไวมีความเก่งมีความเฉลียวฉลาด และส่วนมากผู้หญิงราศีมังกรก็เก่ง ไม่ใช่ว่าผู้ชายไม่เก่งนะผู้ชายก็เก่งเหมือนกันผู้หญิงก็เก่งส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะร่ำรวยผู้ชายก็มักจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสูงจึงทำให้ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงว่าแม้แต่การเงินของคุณเนี่ยเวลาที่คุณใช้จ่ายออกไปอาจจะต้องเลี้ยงลูกน้องหรือว่าจ่ายไปเยอะแต่บางทีมันก็กลับเข้ามาเยอะเหมือนกันแต่บางทีมันก็ต้องทำเพื่อผู้อื่น เพราะว่าไพ่ใบนี้คือสังฆราชมีหน้าที่อะไรคุณก็รู้ ไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบนี้ก็คือช่วงปัจจุบันช่วงปัจจุบันคืออะไรช่วงเดือนเมษาเนี่ย ช่วงเดือนเมษานี่คือบางทีการลงทุนของคุณ การลงทุนของคุณนะ การลงทุนของคุณหรือว่าการทำอะไรของคุณที่คุณทำออกไปอ่ะหรือคุณจะไปต่างประเทศทำอะไรเนี่ย มันต้องรอดูก่อนมันไม่ใช่ว่าผลสำเร็จมันจะออกมาแบบทันทีทันใดอย่างเช่นคุณอาจจะลงทุนในบริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือบางทีคุณอาจจะ ทำการค้า หรือบางทีคุณอาจจะ เปิดร้านอาหารเปิดอะไรก็ได้แต่ละคนมีดวงหลายร้อยแบบทำอะไรหลายร้อยแบบแต่เพียงแต่ว่าการลงทุนที่ทำไปเนี่ยผมใช้คำว่าการลงทุนนะเพราะว่าเรียกง่ายสะดวกกว่าเพราะฉะนั้นการลงทุนที่ทำออกไปเนี่ยสำเร็จไปแล้วนะก็คือตั้งหลักปักฐานได้แล้วสำเร็จไปเลยหรือบางทีมันไปได้ถึงขั้นหนึ่งสองขั้นสามขั้นแล้วแต่แต่ละคนแต่พอเราทำไปได้เนี่ย คุณต้องรอดูผลแต่ผลที่กำลังจะออกมาตอบรับคุณว่าจะได้กำไรมหาศาลหรือว่าจะได้กำไรน้อยหรือว่าจะได้อะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นผลได้ดีเห็นไหมว่าท้องฟ้าที่คุณมองไปข้างหน้าเนี่ยเป็นทะเลทองคำ แต่ว่าผลตอบแทนที่กำลังจะมองออกไปเนี่ยมันเห็นเน็ตเห็นจะๆเห็นว่าโอ้ยต่อไปกำไรมหาศาลเลยอะไรยังไงแต่มันยังไม่เห็นผลก็คือยังไม่ได้รับผลที่เป็นเงินมาหน่อๆหรือเป็นกำไรมาหน่อๆเพราะฉะนั้นคุณก็เลยมองเห็นแค่ทะเลทองคำก็คือเห็นว่าผลประกอบการอะไรต่างๆที่น่าจะนะในอนาคตมันน่าจะดีแต่สำเร็จไปแล้วก็คือได้วางรากฐานวางอะไรลงไปแล้วก็คือดีนั่นเองในช่วงเดือนเมษาทุกอย่างดี เพราะฉะนั้นราศีมังกรผมจะบอกหนึ่งว่าราศีมังกรเป็นคนผมพูดพื้นดวงก็คือราศีมังกรเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถสูงทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จแต่ว่าตอนเป็นเด็กคุณอาจจะถูกกีดกันอาจจะมีโรคที่ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกับถูกฟ้าไม่ใช่ฟ้ากลั่นแกล้งนะฟ้ามาทดสอบ ว่าให้คุณเนี่ยถ้าคุณผ่านอุปสรรคที่ยากเย็นไปได้เนี่ย เบญจเพส หรือบางทีก็ได้แต่งงานหรือเริ่มต้นชีวิตวัยกลางคนขึ้นไปชีวิตราศีมังกรก็จะรุ่งแล้วคราวนี้แต่ถ้าเกิดคุณผ่านบททดสอบไม่ได้ก็คือไม่เลยเบญจเพสผมใช้คำนี้นะหรือบางทีก็อาจจะ ไปทำอะไรที่มันไม่ดีสักก่อน ราศีมังกรก็อาจจะไม่ค่อยดีผมใช้คำนี้ก็ผมไม่อยากพูดตรงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าคุณเลยเขาบอกว่าไม่มีอุปสรรคไหนถ้าเกิดคุณเจออุปสรรคที่ทำให้คุณตายไม่ได้อะ คุณจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆผมใช้คำนี้ดีกว่าถ้าไม่ว่าอุปสรรคอะไรมาก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเนี่ยตายไม่ได้ ก็คือคุณรอดพ้นจากอุปสรรคที่ ยังไงคุณก็ไม่ตายอ่ะคุณรอดพ้นไปได้คุณจะแกร่ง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 ขึ้นไปทีละนิดทีละนิดหรือบางทีแกร่งขึ้นไปทีละเยอะๆเลยก็ได้นะครับผม ไพ่ใบสุดท้าย ผมจะบอกว่าอนาคตที่จะเกิดขึ้นถัดจากเดือนเมษาอาจจะสัก 3-4 เดือนหรือว่าจะ5 เดือน 6 เดือน ผมจะบอกว่า คุณต้องพยายามอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนผมจะบอกว่าบางคนที่ลงทุนอะไรไปอ่ะ พอถัดจากนี้ไปนะ รุ่งแน่ไอ้แม่ผมไม่ใช้คำว่ารุ่งแน่นะ มันขึ้นไปอย่างรวดเร็วบางทีคุณให้ผมจะบอกว่าเอฟเฟกต์หรือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเนี้ยมันจะรวดเร็วมากเช่น แต่ผมจะบอกว่าไอ้รวดเร็วนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมจะบอกว่าวิธีการที่จะแก้ไขตรงนี้เดี๋ยวผมจะพูดว่า มันขึ้นอย่างรวดเร็วถ้าผมเปรียบเทียบเป็นหุ้นก็แล้วกันถ้าคุณลงทุนในหุ้นตัวหนึ่งถ้ามันขึ้นอย่างรวดเร็วบริษัทใดบริษัทหนึ่งที่คุณลงทุน ขึ้นก็ขึ้นอย่างรวดเร็วถ้าลงก็ลงแบบ รวดเร็วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถามว่าเวลาคุณลงทุนบางคนอาจจะไม่ได้เล่นหุ้นไง บางคนอาจจะ เปิดร้านอาหารบางคนอาจจะเปิดร้าน gift shop บางคนจะอะไรแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของตาม ดาราจักร ถ้าเกิดช่วงนี้ถามว่าใครเอาลงออนไลน์ ลงแต่ก็ไม่ใช่ลงทั้งหมดเพราะบางคนก็มีดวงที่ทำออนไลน์แล้วมันจะไม่ค่อย work แต่ผมจะบอกว่าส่วนมากช่วงนี้ใครทำออนไลน์เห็นป่าว่าใครๆก็ลงเอาไปทำแพลตฟอร์มออนไลน์หมดช่อง2ช่อง3อะไรต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วร้านอาหารก็ทำออนไลน์หมด และส่วนใหญ่ราศีมังกรก็มักจะทำออนไลน์แล้วรุ่งด้วยเพราะฉะนั้นถามว่าส่วนมากทำออนไลน์ไพ่นี้ก็เปรียบเสมือนการทำสายไฟออนไลน์ได้เหมือนกันก็มักจะรุ่งแต่ผมจะบอกว่าถ้ารุ่งก็คือรุ่งโรจน์เลยนะ แต่ถ้าลง ก็คือทำผิด คอนเซ็ปต์ ก็ลงโลดเหมือนกัน <laughs> ลงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถามว่า ถ้าคุณทำก็ต้องวางแผนให้ดีเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ถ้าเราสรุปรวมๆเลยก็คือ รุ่งก็รุ่งร่วงก็ร่วง นับต่อจากนี้เพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าประมาทไปอย่างหนึ่งทำไมถึงร่วงก็เพราะว่าคุณ ต้องดูก่อนว่าผลกรรมหรือว่าสิ่งที่คุณทำมาวางแผนระเบียบแบบแผนได้ดีหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่า คุณเนี่ย ทำสิ่งที่เคยทำมาไม่ดีหมดเลย แล้วปรากฏว่าคุณอยากจะดังขึ้นมาคุณไปทำอะไรที่มันบ้าๆบอๆรวดเดียว เห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้ AI มันตรวจจับ พออะไรที่ทำอะไรผิดขึ้นมาครั้งเดียวมันก็ลงรวดเดียวนี่คือการทำนายนะที่ผมจะทำนาย เพราะฉะนั้น ต่อไป ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าไพ่นี้ถ้าเกิดคุณดังคุณทำอะไรที่ประสบความสำเร็จมันก็จะรุ่งไปเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ผมพูดแบบละเอียด ต่อไปก็จบไปแล้วสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีมังกรในเดือน เมษายนพ.ศ. 2566แต่เพียงเท่านี้ผมจะบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย เป็นไพ่ที่ จะบอกว่าต่อไปนี้คุณต้องใช้ความเร็วสูงในการทำอะไรต่างๆถ้าขยันก็ต้องขยันเป็นพิเศษนะครับผมจะอึดอัดต่อไปไม่ได้แล้วแต่ผมเชื่อนะว่าราศีมังกรหลายคนไม่ได้เป็นคนอึดอัดเป็นคนที่ทำอะไรแบบรวดเร็วมีแบบแผนเป็นคนขยัน นะครับผม ต่อไปก็ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาที่ไลน์ดีท้า26หรือว่าเป็น Line OA ทาง Line OA ก็ได้เป็นทิ้งลิงก์ไว้ได้ไอ้ผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมหรือ Line ID 10266ที่เป็นช่องทางหลัก Line ID Line OA ช่องทางรองนะครับผม2ช่องทางจะติดต่อช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับผม จะช่องทางรองเป็นช่องทาง Line OA นะครับผมช่องทางหลักเป็นช่องทาง Line D ท้า256ดูลายมือพี่ซี2อย่างหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็2ช่องทางช่องทางใดช่องทางหนึ่ง มีช่องวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขที่สำนักงานนะครับผมแบบ VIP นะครับผมแบบตัวแบบเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชจริงจังกับปัญหาของคุณไป มีแบบวิธีเหมือนกันก็คือแบบ ลายมือพี่ซีจำกัดไว้ที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานแบบธรรมดา ก็ขอชั่นขอที่อยู่ขอรายละเอียดมาได้ใครมาคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ขอลาท่านผู้ชมเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ